ถ้าไม่อยากเจ็บซ้ำๆ อย่าให้โอกาสใครเกินสองครั้ง เพราะคนเคยนอกใจยังไงก็ไม่มีทางซื่อสัตย์ ใครที่ชอบนอกใจคนรักไปมีคนใหม่ ระวังจะเจอผลกรรมแบบนี้ในชาตินี้อย่างแน่นอน หนึ่ง ไม่มีเกียรติไร้การยอมรับจากผู้คน เพราะคนที่นอกใจคนอื่น แม้ชีวิตภายนอกจะดูดีสวยงามขนาดไหน แต่ข้างในลึกๆนั้นก็ไร้ซึ่งการยอมรับจากคนรอบข้าง มีแต่คนนินทา ต่อให้ทำดีแค่ไหน ก็มักจะเจอแต่คนพูดให้ร้ายเสียๆหายๆอยู่เสมอ ทำงานที่มีเกียรติก็ไม่ได้ เพราะไม่เจริญ ทำอะไรก็ไม่ก้าวหน้า ทำได้ไม่นานก็มีเรื่องเสียๆหายๆเข้ามาอีก และใครต่อใครก็ไม่อยากเป็นมิตร สอง ต้องพลัดพรากจากคนที่ตัวเองรัก ถ้ามีคนรักอยู่ก็มักจะถูกคนอื่นแย่งไป เหมือนกับที่ทำกับคนอื่นไว้ รักใครก็รักไม่ได้นาน ก็มีสิ่งที่ทำให้ต้องแยกจากกัน ต้องช้ำใจอยู่ตลอด เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป สาม ชีวิตตกต่ำ ทำอะไรก็ไม่ค่อยเจริญ ทำคุณคนไม่ขึ้น พบเจอแต่คนที่ไม่จริงใจอยู่รอบข้าง ไม่ว่าจะไปไหนก็ไม่มีใครจริงใจด้วย เจอแต่คนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ ชีวิตจะดึงดูดแต่คนประเภทเดียวกันเข้ามาหา เพราะทำแต่สิ่งไม่ดีเอาไว้ มันเลยย้อนกลับมาหาตัวเอง สี่ บริวารจะไม่เชื่อฟัง พูดอะไรไปเขาก็ไม่ฟัง ถ้ามีลูก ลูกก็จะไม่รักคุณ และลูกจะนำแต่ความเดือดร้อนมาให้ไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อลูกของคุณทราบเรื่อง เขาจะรับไม่ได้ ไม่เชื่อฟังคุณ และจะกลายเป็นคนที่สร้างแต่ปัญหาให้คนอื่นอยู่เรื่อยๆ จะไม่มีใครเชื่อฟังคุณ เพราะคุณเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เขาเห็น คนที่คุณรักทุกคนไม่มีใครอยากอยู่กับคุณ ห้า มีแต่คนคิดไม่ดีด้วย จำไว้เลยว่าการนอกใจมันเป็นแค่ความสุขชั่วคราว แต่อาจจะต้องทุกข์ตลอดไป เพราะคนที่คุณเผลอใจไปคบ เขาอาจจะมีแฟนหรือมีครอบครัวแล้ว แน่นอนว่าถ้าครอบครัวเขารู้เรื่อง เขาต้องมาเล่นงานคุณแน่ๆ เมื่อคุณเลือกเส้นทางนี้ ก็ให้รู้เอาไว้เลยว่าชีวิตคุณไม่สงบสุขแน่นอน